สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAT Talk นะครับเอาความรู้เกี่ยวกับการเทรดดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยเนาะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับจะบอกว่าสำคัญมากๆเลยต่อการเทรดของเราทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับเรามาคุยกันเรื่องที่ว่าจะรู้ได้ไงว่าระบบเทรดแบบไหนมันจะใช่สำหรับเราและระบบเทรดที่เราใช้อยู่เนี่ยมันใช่สำหรับเราจริงๆแล้วหรือเปล่าเนาะที่จะอยู่กับมันไปตลอดชีวิตจะเป็นไงเข้าไปชมกันด้านในนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆนะครับ IC Market ผมใช้มา 9 ปีแล้วด้วยกันปีหน้าเข้าปีที่ 10 แล้วนะ <laughs> ทำไมผมถึงเทรดกับโบรกนี้นะครับผมทำเป็น playlist เอาไว้ชื่อโบรกเกอร์นะครับเพื่อนๆเข้าไปชมกันได้เลยเนาะนอกจากความรู้เกี่ยวกับโบรกเกอร์ยังมีความรู้เกี่ยวกับตลาด Forex ที่เราควรรู้ไว้ด้วยเนาะในฐานะที่เราเอาเงินมาวางในตลาดนี้เราควรรู้ว่าเงินเราอยู่ที่ไหนเขาจัดการเงินของเรายังไงไปฟังเป็นความรู้เอาไว้ก็ได้ไม่สนใจ IC Market ไม่ว่าอะไรเพราะมันมีความรู้เกี่ยวกับตลาด Forex เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าใครสนใจ IC Market เนี่ยเขาได้รับรางวัลโบรกเกอร์ยอดเยี่ยมประจำเอเชียแปซิฟิกประจำปี 2024 จัดอันดับโดย Trading View ก็เป็นอีกหนึ่งการันตีในมาตรฐานการบริการของเขาถ้าเกิดใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วเนาะถ้าสมัครจากลิงก์ของผมเนี่ยผมมีกลุ่ม Thank you Video นะครับเอาไว้ขอบคุณสมาชิกที่สนับสนุนช่องข้างในเป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้ระบบเทรดนะครับ Time Frame 15 แล้วก็ Time Frame H1 มี 2 ระบบผมทำให้เพื่อนๆดูว่าจริงๆแล้วเวลาเราพัฒนาระบบมันใช้ระบบไหนก็ได้สามารถทำเงินได้มันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ยังไงต่างหากนะครับเอาไปเป็นไอเดียให้เพื่อนๆต่อยอดระบบเทรดของเพื่อนๆกันได้นะครับถ้าสนใจสมัครแล้วทักมาบอกผมนะเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มหลายๆคนนะครับเทรดมา 3 ปีก็แล้ว 5 ปีก็แล้วแต่ก็ยังหาสไตล์ตัวเองไม่เจอนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยเราก็ไปหยิบระบบคนอื่นมาใช้แล้วก็ ทดลองดูแล้วมันก็ฝืนกับตัวเอง แล้วมันก็เครียดส่งผลให้การเทรดก็ไม่ดีผลลัพธ์ก็ไม่ดีก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยเทรดแย่ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะว่าระบบเนี่ยมันไม่เข้ากับตัวเราเดี๋ยววันนี้ผมพาคุยไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับเจาะลึกกันไปเลยว่าเรากำลังมีปัญหาอยู่ตรงไหนและระหว่างที่ชวนคุยไปเรื่อยๆเพื่อนๆลองตอบคำถามในใจเพื่อนๆเพื่อนๆลองตอบตัวเองให้ได้เนาะว่าอันนี้ว่าใช่กับเราเลยที่ทำให้มันเป็นไปไม่ได้ไม่ดีเพราะว่าระบบเทรดมันไม่ใช่เพราะเราติดขัดเรื่องเวลาติดขัดเรื่องสไตล์อะไรก็แล้วแต่ลองตอบคำถามตัวเองในใจตัวเองเนาะเพื่อที่จะได้เข้าใจตัวเองให้มากขึ้นก็แล้วกันนะก่อนอื่นเลยมาเข้าใจคำว่าระบบเทรดกันก่อนระบบเทรดบางคนตีความไปแค่ตัว signal สัญญาณเข้าสัญญาณออกแค่นั้นหรือว่า indicator บางตัวที่มันสั่งให้เราออกออเดอร์ buy หรือ sell แต่จริงๆแล้วนะครับระบบเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงเฉพาะ signal แต่มันพูดถึงองค์ประกอบทั้งหมดที่เราใช้ในการตัดสินใจอย่างเช่น Time frame หรือกรอบเวลาเนี่ยตรงนี้ก็มีผลมากๆเลยในการที่เราจะเข้าไป execute order หรือว่าการรอคอย บางคนไม่มีเวลาแต่อยากเทรด time frame เล็กเพราะมันสร้างกำไรได้เร็วทำกำไรได้ในระยะเวลาสั้นๆ ตอบโจทย์เรามากๆเลย แต่ทำงานประจำอยู่ หรือทำงานที่ขายของต้องต้อนรับลูกค้าตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็มากังวลกับการเข้า time frame เล็กๆ อันนี้ก็เป็นผลของการที่ทำให้เราไม่ match กับระบบได้เหมือนกัน ก็คือเรื่องของกรอบเวลาที่เราใช้นะครับหรือ 2 ถ้าเราเลือก time frame ไม่ดี มันก็ส่งผลในการที่เราจะเข้าไปเทรดบางครั้งด้วย time frame ที่เราเลือกด้วยระบบที่เราเลือกเนี่ยมันต้องเข้าไปเฝ้าแล้วก็ออกออเดอร์ทีๆออกออเดอร์บ่อยๆ วันหนึ่งต้องมี 50-60 ออเดอร์ซึ่งระบบแบบนั้นก็อาจจะไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าถ้าเราไม่มีเวลาเนาะหรือว่าวิธีในการออกออเดอร์ของเราเราต้องเข้า instant ทุกครั้งเลยเข้าที่ market ตลอด เราไม่สามารถตั้ง buy limit sell limit ได้เลย ถ้าอย่างนั้นมันหมายความว่าเราละหน้าจอไม่ได้เลย เราต้องมองตลอดเลยว่าจบอันนี้เราต้องกดอันนี้ทันทีเลยคำสั่งอย่างอื่นใช้ไม่ได้ เพราะว่าระบบของเราเซตมาแบบนั้น ต้องถามดูว่าแล้วมันเป็นอุปสรรคในการเทรดของเราแล้วหรือเปล่า อีกอันนึงก็คือเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงเนาะ ตรงนี้ก็ต้องดูให้มันเหมาะเหมือนกันนะครับ อย่างบางคนเนี่ยไปฟังกูรูว่าเทรดไม้หนึ่ง10 เหรียญ แค่นี้ก่อนเริ่มต้น 10 เหรียญ แต่จริงๆพอร์ตของเราอาจจะมีแค่ 20 เหรียญก็ได้ หรือบางคนบอกว่าออก 10 เหรียญเหมือนกัน แต่พอร์ตของเราเนี่ยมีหมื่นเหรียญแสนเหรียญ การออกออเดอร์ก็ทำให้เราไม่รู้สึก เพราะว่ามันเป็นจำนวนเงินที่น้อยมากเกินไป ทั้งนี้เรื่องจำนวนเรื่องความเสี่ยงมันขึ้นอยู่กับบุคคลด้วย เรายอมรับความเสี่ยงได้มาก เรายอมรับความเสี่ยงได้น้อย ใจเราก็เติบโตเท่านั้นแหละนะครับ ถ้าใครใจใหญ่หน่อยก็อาจจะรองรับความเสี่ยงที่มันสูงขึ้นหน่อย แต่ต่อให้มีเงินเยอะแต่ใจบางเนี่ย การเสียที100เหรียญ1,000เหรียญก็ทำให้เรารู้สึกแย่แล้ว แบบนั้นก็อาจจะไม่เหมาะกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าความเสี่ยงมันเหมาะสมกับตัวเราเองหรือเปล่าเนาะ แล้วก็เชื่อมโยงไปกับข้อสุดท้ายก็คือเรื่องจิตวิทยา เราอะเป็นคนยังไง เป็นคนใจร้อน เป็นคนใจเย็นอดทนคอยได้คอยไม่ได้ เราต้องรู้ตัวเองตรงนี้ด้วยเนาะ เพราะพวกนี้มันคือระบบเทรดที่เราต้องออกแบบให้เหมาะสมกับตัวเรา พฤติกรรมของเรา คุณลักษณะของเรา นิสัยอารมณ์ของเราทั้งหมดเลย เขาเลยบอกว่าระบบเทรดเนี่ยมันจะทำได้ดี ทำได้ต่อเนื่องก็ต่อเมื่อระบบนั้นมันเข้ากันกับเรา จริงๆ คลิปเรื่องสไตล์เนี่ยเพื่อนๆไปดูในไลฟ์แรกๆของผมนะ ผมพูดรายละเอียดเอาไว้เยอะๆเลยนะครับ เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย เพื่อนๆกลับไปดูตรงนั้นก็ได้นะ ทีนี้เรารู้จักแล้วว่าระบบเทรดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ signal ที่บอก buy บอก sell เท่านั้น แต่มันมีเรื่องอื่นๆ เรื่องเวลา เรื่องความถี่ เรื่องการจัดการความเสี่ยง เรื่องจิตวิทยามาเกี่ยวข้องหมดเลยเนาะ ทีนี้เราต้องมารู้ตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแบบไหน เพื่อที่จะได้เลือกองค์ประกอบของระบบเนี่ยให้มันเหมาะสมกับตัวเองที่สุด เราเป็นคนคิดเร็วทำเร็วหรือเปล่า หรือเราสามารถเป็นคนที่อดทนรอใจนิ่งๆ ใจเย็นๆได้ บางคนบอกโอ้โห ผมรอ 3 วันแล้วยังไม่มีออเดอร์เลยเนี่ย แล้วมันจะรวยได้ยังไง แต่บางคนไม่มีออเดอร์เป็นอาทิตย์อาทิตย์ก็ยังเข้าใจว่าเขาสามารถรอได้ สามารถทำตามระบบได้ อันนี้ก็คืออยู่ที่ความใจร้อนความใจเย็นของเรานั่นเองเนาะ หรือตัวเราเองรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน นะครับ บางคนรับได้เยอะๆ เสียที1,000 ดอลไม่เครียด แต่บางคนเนี่ยแค่100 ดอลก็ถือว่าหนักมากๆสำหรับชีวิตตัวเองละ ต่อให้เราทำ risk management ดีนะ 1% ของ 10,000 เหรียญ100 ดอลใช่ไหม ซึ่ง 1%เนี่ยก็เรียกได้ว่ามันน้อยมากๆเลย แต่ว่าการที่เห็นเลข 1 ดอลแดงไปเนี่ย ติดลบไปเนี่ย มันก็สั่นคลอนจิตใจ มันหมายความว่าเอ้ยจริงๆ เราอาจจะใช้ position sizing ไม่เหมาะกับสภาพจิตใจก็ได้ เหมาะกับพอร์ตนะ แต่ไม่ได้เหมาะกับสภาพจิตใจ หรืออีกคำถามหนึ่งเราเป็นคนเครียดง่ายไหม โดนกดดันนิดหน่อยก็เครียดแล้ว ถ้าเราเป็นอย่างนั้นแล้วเราเป็นยิ่งต้องไปนั่งเฝ้าจออีก มันก็ยิ่งกดดันยิ่งเครียด ลองหาระบบอะไรที่เราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าจอ ไม่ต้องไปอยู่กับอารมณ์แบบนั้นทั้งวันจะดีไหม หรือบางคำถามสำคัญสำคัญเลยก็คือเรามีเวลานั่งหน้าจอหรือเปล่า มีเวลานั่งหน้าจอแค่ไหน เราทำงานประจำอยู่หรือเปล่า เราให้เวลากับหน้าจอเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งอย่างตัวที่ผมแชร์เป็นประจำเลย ด้วยสไตล์อย่างผม การเทรดแบบผมเนี่ยมันรอได้ ดูแค่วันหนึ่งตอนตี 5รอบเดียวพอ วันนี้จะเทรดหรือไม่เทรดก็ตัดสินใจที่ตรงนั้น ที่เหลือเวลาทั้งหมดเราก็เอาไปทำงานประจำซึ่งเป็นงานหลักของเราอยู่ ระบบมันก็เหมาะกัน แล้วผมเคยแชร์ว่าสมัยที่ผมอยากเทรด intraday เนี่ย ผมก็ต้องไปแอบเทรดในห้องน้ำบ้าง แอบยกคอมไปเปิดในส้วม หรือว่าประชุมประชุมอยู่ก็ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็ค MT4 MT5 ทุก ๆ 5 นาที ซึ่ง reflect ตัวเองแล้วมันไม่เหมาะเลย ก็เลยต้องทบทวนแล้วก็หาสไตล์ตัวเองใหม่ เขาบอกคำถามที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ มันจะกำหนดชะตากรรมการเทรดของเราทั้งชีวิตไว้เลยเนาะ ถ้าเราเลือกให้มันขัดตัวเราเองเนี่ย เราก็จะขัดกับตัวเองอย่างเงี้ยไปตลอด แล้วการที่เราจะ maintain ไปตลอดชีวิตนี่มันทำได้ยากมากๆเลย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนใจร้อนชอบเห็นผลเร็วๆ เราก็ไปเทรดแบบ scalping อันนั้นก็อาจจะเหมาะกับเรา เพราะมันเห็นผลเร็วภายในไม่กี่นาที ไม่กี่วินาที มันก็รู้ผลแล้ว แต่ถ้าเราเป็นคนใจร้อนเหมือนกันชอบเห็นผลเร็วๆ แต่ไปเทรดแบบ position trading ไปเป็น swing trade กว่าผลจะออกบ้าตาย <laughs> เครียดตายพอดีนะครับ หรือคุณเป็นคนใจเย็นมากๆ ชอบคิดพิเคราะห์ก่อนที่จะลงออเดอร์สักออเดอร์ แต่ว่าเรากลับไปอยากได้กำไรแบบเร็วๆ การตัดสินใจก็ไม่ทัน เราต้องถูกเร่งรีบในการตัดสินใจ ซึ่งเราไม่ชอบอยู่แล้ว แต่โค้ชเขาเป็น scalping ก็อยากจะ scalping แบบเขาได้ มันกลายเป็นความเครียดและความกดดันโดยไม่รู้ตัวมากกว่า หรือถ้าเราเป็นคนไม่มีเวลาเลย แต่ว่าเราอยากเทรด intraday อยากเป็น day trade ระบบมันจะกลายเป็นศัตรูเราทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทำตามมันได้ เพราะเราไม่ได้มีเวลาเนาะ ไม่ได้มีเวลาเฝ้าหน้าจอ ไม่ได้มีเวลามานั่งติดตามออเดอร์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าใจตัวเองดีๆ มีหลาย ๆ มุมที่ผมเล่าให้ฟังเนาะว่าต้องพิจารณาอะไรบ้าง ทีนี้ลองมาดูว่าแล้วเราจะ matching แบบไหน ผมมีchecklist ง่าย ๆ ให้เพื่อนๆลองทำตามกันดู ข้อแรกการตัดสินใจ เราเป็นคนตัดสินใจรวดเร็วไหม หรือเราชอบรอข้อมูล เราชอบความเร็ว เราก็เทรดสั้น หรือว่าเราชอบรอข้อมูลมัน confirm ต่างๆ เราก็ใช้วิธีเทรดยาว เราชอบเห็นผลเร็วๆ ก็เทรดสั้น เราสามารถรอผลนานๆได้ไม่กดดันก็เทรดยาว หรือเรื่องของความเครียดเรารับความเครียดกับมันได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเรารับแรงเหวี่ยงได้ในระยะเวลาสั้นๆ ก็ไปเลือกเทรดสั้นๆ หรือ2นะครับเรา รับความเครียดได้มากน้อยแค่ไหนตอนมีออเดอร์ ถ้าเราสามารถรับแรงเหวี่ยงมันได้เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงจะเหวี่ยงไหนก็เหวี่ยงไปเราไม่ดูจออะไรอยู่แล้ว เราก็เลือกไป position trade เลือก swing trade ไป แต่สำหรับบางคนเนี่ยไม่ชอบเลยเวลามีออเดอร์แล้วแดงๆ ไม่ชอบติดดอย ไม่ชอบถือออเดอร์นานๆ เราก็ไปพิจารณาเทรดสั้น อันที่ 3 ระยะเวลาที่เรามีให้กับการเทรดเนี่ยมันมีมากมีน้อย เรามีเวลาทั้งวันหรือเปล่า หรือว่าเรามีเวลาแค่บางช่วง ช่วงเย็น ช่วงเช้า ช่วงค่ำ อันนี้ก็เป็นอีก checklist หนึ่งที่เราต้องเช็คตัวเองด้วย หรือ 4 เรายอมรับ drawdown ได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราบอกว่าเรายอมรับ drawdown ได้ไม่เกิน 20%เราก็ไปเลือกไปดูระบบที่มันสามารถแกว่ง Equity ของเราได้ระดับนั้น แต่ว่าถ้าเราบอกว่า 5%ก็เริ่มกลัวละ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปใช้ระบบเทรดสั้นๆ เก็บ win rate เยอะๆ เก็บคำเล็กๆ แบบนั้นแทน หรือเรื่องของวินัยนะครับ เราสามารถทำตามแผนได้สูงๆเลย 90%ไหม หรือว่าเทรดไปก็ชอบปรับกลางอากาศ ถ้าเราเป็นคนที่ชอบปรับไปเรื่อยเนี่ย เรายิ่งต้องออกแบบการตัดสินใจของเราให้มันมี range ในการตัดสินใจที่แคบที่สุด ไม่งั้นเรามีแนวโน้มที่จะปรับมันเรื่อยๆ แต่สำหรับคนที่มีวินัยสูงๆนะครับ มันอาจจะไม่ต้องออกแบบให้มันกระชับมากขนาดนั้น เพราะตัวเราเองทำตามวินัยได้อยู่แล้ว อันนี้อาจจะพูดถึงการดีไซน์บทลงโทษไปด้วยเลยก็ได้นะ ถ้าเราเป็นคนชอบปรับเรื่อยๆ ไม่ตามแผนเนี่ย เราก็ลงโทษตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่ฝ่าฝืนวันนั้นต้องเลิกทันที แบบเนี้ยนี่คือส่วนหนึ่งของระบบด้วยเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราตอบคำถามพวกนี้ในใจได้หมดแล้ว เราก็ค่อยไปดูว่าแล้วสไตล์ไหนเหมาะกับเรา แล้วในโลกเนี่ยมันมีการเทรดกี่สไตล์ หลักๆเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกมาเป็นสาย follow ตาม Trend หรือว่าเขาเรียกว่า trend following ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นระบบที่เหมาะกับคนที่ใจเย็นๆ คอยได้รอนานๆได้ พอเวลามีกำไรไม่รีบปิด รู้จักการปล่อยให้มันไหลไปยาวๆ จนกว่ามันจะถึงเป้าหมาย แล้วขยับตัว stop loss ด้วยก็ได้ หรือใครจะไม่ขยับก็ได้นะ ซึ่งตรงนี้เป็นระบบที่ดอดาวค่อนข้างสูงนะ เพราะบางช่วงมันก็จะอมแดงใช่ไหมอมแดงยาวๆ ตรงนี้มันเลยจะเหมาะกับคนที่อารมณ์นิ่งๆ ไม่ต้องไป follow มันให้ใกล้ชิดมาก แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจพวกหลักการสถิติทั้งหลาย ว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะได้กำไรคำใหญ่ๆ ยาวๆ มาชดเชยไอ้ตัวที่เราขาดทุนไปทั้งหมด คนที่รอได้รอนานก็เป็นสาย Trend following ได้สำหรับสายที่2นะครับก็คือสายกลับตัวทั้งหลายนะครับเขาเรียก mean reversal มันจะเหมาะกับคนที่ชอบการถูกต้องบ่อยๆ การเทรดแล้วถูกบ่อยๆ win rate สูงๆ นั่นเอง แต่ว่าถ้าเจอผิดเนี่ยก็ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเทรดแพ้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยต้องเหมาะกับคนที่ชอบที่จะกิน win rate เล็กๆ น้อยๆ แต่กินหลายๆคำแต่ในทางกลับกันเขาก็ต้อง stop loss เร็วด้วยเหมือนกันเนาะและอีกที่สำคัญก็คือถ้าผิดทางเมื่อไหร่ต้องใจเด็ดเลยในการตัดขาดทุน เพราะถ้าอมไปเนี่ยขาดทุนเยอะเจ็บตัวเยอะแน่นอน ตรงนี้เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบเห็นผลเร็วๆ แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับสภาพกดดัน สามารถตัดสินใจได้หลาย ๆ ครั้งต่อวันหลาย ๆ ครั้งต่อสัปดาห์ หรือระบบที่3นะครับเป็นระบบ breakout สำหรับคนที่ชอบความชัดเจน ก็คือเขาเนี่ยต้องรอให้ราคาทะลุแนวสำคัญสำคัญทั้งหลายก่อนแล้วค่อยเข้า แต่ก็ต้องยอมรับนะ breakout มันก็มีการถูกล่อลวงบ่อย ๆ เหมือนกันเนาะพวก false break อะไรพวกนี้ต้องเจอต้องยอมรับให้ได้ แต่ว่าเวลากำไรทีเนี่ยเขาก็จะกำไรคำใหญ่ ๆ เป็นรอบ ๆ ไป เพราะว่าเวลาเบรกจุดนี้จุดที่เขาจะ TP ก็คือแนวสำคัญแนวถัดไป อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่รอบคอบหน่อย รอให้ทุกอย่างมันเห็นเป็นประจักษ์แล้วค่อยเข้า ซึ่งฟังดูถ้าใครชอบแบบไหนก็เอาไปออกแบบจริง ๆ มันก็สามารถเอาไปออกแบบทั้งสั้นทั้งยาวได้หมด เวลาเราเอาไปออกแบบก็เอาให้มันเหมาะ อย่างสมมุติถ้าบอกว่าชอบเล่นแนวรับแนวต้านแล้วรอ price action มันก็สามารถไปรอได้ทั้ง time frame month ฟัง time frame week หรือว่าใครจะไปเล่นใน time frame 5 นาที 15 นาที มันก็สามารถเอาไป apply ใช้ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจตัวเองหรือเปล่าว่าเราเหมาะกับแบบไหน และไอ้ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเอื้อประโยชน์ในการตัดสินใจของเราแล้วหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเอาไปลองแล้วเราอยากรู้ว่าไอ้ระบบเนี้ยมันเข้ากับเราจริงไหมนะครับก็มีจุดในการพิจารณาอยู่ 5 เรื่องด้วยกัน อันแรกเราสามารถทำตามระบบนั้นเนี่ยได้เกิน 80% ไหม จะเรียกได้ว่าก็แทบไม่หลุดเลยเนาะถ้าใครทำไม่ได้มันอาจจะบอกว่าระบบเนี่ยไม่เหมาะกับเรา หรือบางทีระบบที่เราออกแบบเนี่ยมันซับซ้อนเกินไปที่จะปฏิบัติตาม อันนี้ก็อาจจะไม่เข้ากับเราก็ได้ ข้อ 2 ก็คือเวลาเราเทรดเนี่ยมันทำให้เราเครียดมากกว่าเดิมไหม ถ้ามันเครียดเนี่ยมันหมายความว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับจริตของเราก็ได้ บางคนถือออเดอร์อยู่แล้วเป็นทุกข์มากๆเลย ถือนอนข้ามวันนอนไม่หลับเพราะเครียดอยู่ตลอดเวลา อันก็ต้องลองดูว่าระบบเทรดสั้นหรือเทรดยาวมันทำให้เรามีปัญหากับเรามากน้อยแค่ไหนเนาะ ข้อ 3 อันนี้ฟังดูแปลกๆนะว่าผลลัพธ์ที่มันออกมาไม่ดีเนาะแต่ว่าเราเนี่ยยังอยากใช้กับมัน เรารู้สึกชอบจริงๆ ตรงนี้มันเป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าเราเนี่ยเริ่มหาระบบที่มันเหมาะกับเราได้แล้ว เพราะต่อให้ระบบมันไม่ดี แต่เรารู้สึกดีทุกครั้งในการเทรด มันเหมาะกับเรามากๆเลย แต่ตอนนี้มันแค่ยังไม่ดี ตรงนี้มันเป็นจุดที่ทำให้เราคิดว่าเราต้องพัฒนาไปทางเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะมันจะสามารถอยู่กับเราได้นานๆ ถึงแม้ตอนนี้ผลลัพธ์ยังไม่ดี แต่เราจะพัฒนามันต่อ มันหมายความว่ามันเหมาะกับเรา เราอยากใช้มัน ตอนนี้ผลยังไม่ดี ก็ไปทำให้มันดีขึ้น ไม่ต้องไปเปลี่ยนสไตล์แล้ว หรือข้อ4เนี่ย เวลาเราเทรดไป เราอธิบายเหตุผลในการเข้าง่ายๆได้หรือเปล่า ถ้าเราอธิบายไม่ได้ มันอาจจะยังไม่ใช่ระบบที่เราตามหาอยู่ก็ได้เนาะ บางคนเนี่ยเกิดจากการที่ไปก๊อปปี้ของอาจารย์มา แต่เราก็ไม่ได้เข้าใจระบบมันทั้งหมด ทำแต่ตามอาจารย์ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรขัดๆอยู่นี่แหละ มันยังไม่เข้ากับสไตล์ของเรา แต่ก็อธิบายมันไม่ได้ว่าจริงๆแล้วเราติดอะไร อันนั้นอาจจะยังไม่ใช่ระบบของเราโดยแท้จริงเนาะ ลองค่อยๆหาว่าจริงๆแล้วไอ้ที่รู้สึกขัดๆเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไร เรื่องเวลา เรื่องการอ่าน Trend เรื่องการ ดู signal แล้วเราติดตรงไหน แล้วก็ค่อยๆ ปรับ เรา Copy ของอาจารย์มาของคนอื่นมาเนี่ยไม่ผิด ระบบที่ผมทำมาทั้งหมดผม Copy มาทั้งหมดแหละ แต่เราไม่ใช่ Copy ของเขา 100%เรา Copy มาแล้วเรารู้ว่าอันไหนที่มันไม่เหมาะกับเรา เราก็ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยน อย่างเช่นผม Copy อาจารย์มาอาจารย์เทรด time frame 15 ผมว่ามันไม่เหมาะกับผมเลย แต่วิธีการเทรดวิธีการดู Trend การอ่าน signal การระบุแนวรับแนวต้านมันเหมือนของอาจารย์เลย แต่ขออนุญาตอาจารย์นะ ผมเปลี่ยนเป็น time frame day แล้วกัน เพราะถ้าเทรดตาม time frame 15 นาทีเนี่ยผมไม่เป็นอันทำอะไรเลย อันนี้มันคือเรื่องของการทำความเข้าใจตัวเอง แล้วก็ปรับมันให้เหมาะสม ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปกับข้อ 5 ถ้าเวลาเรามีน้อยชีวิตเรายุ่งมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร แต่เราต้องใช้เวลากับระบบการเทรดนั้นเยอะเกินไปเนี่ย มันทำให้สมดุลด้านอื่นเสียหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นคนว่างไม่ได้ทำอะไรเลย วันๆเทรดอย่างเดียวเป็น full time การที่จะมารอเทรดเดือนหนึ่ง4ไม้ มันก็อาจจะเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าไม่มี value อะไรเนาะ ก็ออกแบบให้มันติดตามหน้าจอได้มากกว่านี้ ศึกษามากกว่านี้ก็ได้ ที่สำคัญคือออกแบบให้มันเป็นไปตามชีวิตที่เรามี ทีนี้มีวิธีหาสไตล์ของตัวเองด้วยนะครับ เพื่อนๆลองทำตามนี้ก็ได้ ให้เวลาตัวเองสัก 30 วันดูซิว่าเราเป็นคนสไตล์ไหนเนาะเขาบอกว่าสัปดาห์แรกให้เราทดลองดูระบบที่เล่าไปเนี่ย3ระบบหลักๆ เราเหมาะกับแบบไหนบ้าง เราเป็นสาย Trend following ไหม เราเป็นสาย reversal ไหม หรือว่าเราเป็นสาย breakout ก็ลองดูว่าสไตล์ไหนที่เราเทรดแล้วสบายใจที่สุดอาทิตย์แรกลองดูเลย ส่วนสัปดาห์ที่ 2 เขาบอกว่าเลือก 1 ระบบ เลือก 1 ระบบออกมานะครับระบบที่ทำให้เรารู้สึกโอเคที่สุดเลย แล้วก็ลองใส่ position size ดูซิว่าความเสี่ยงของเราเนี่ยที่เรารับได้มันมีมากมีน้อยแค่ไหน ใส่มากไปรู้สึกยังไง ใส่น้อยไปรู้สึกยังไง อันนี้ผมแนะนำว่าเป็นเงินจริงก็ได้เนาะแต่ว่าไม่ต้องใช้เงินเยอะมากๆ เอาเป็นแค่เงินที่เรารู้สึกว่าเสียไปแล้วก็เสียดายนิดหน่อยอะไม่เสียดายมาก เพราะถ้าน้อยเกินเราก็จะไม่รู้สึกอะไรเนาะกับระบบนั้น เราก็จะไม่รู้สึกกับมันจริง ๆ เวลาที่เราเทรดสัปดาห์ถัดไปหลังจากลองมาแล้ว แล้วก็ลองดูซิว่าเราฝ่าฝืนระบบบ้างหรือเปล่า ในนี้เขาบอกว่าให้จดเฉพาะตอนที่เราฝ่าฝืนระบบใช่ไหม แต่ผมแนะนำว่าจดทุกครั้งไปเลย เราจะได้รู้ว่าจากจำนวนทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ยเราฝืนระบบไปกี่ครั้ง ถ้าเราฝ่าฝืนบ่อยๆ เราทำตามไม่ได้บ่อยๆ ก็มีแนวโน้มว่าระบบนั้นมีอะไรอยู่ที่ไม่สามารถทำให้เราทำตามระบบได้ จะเป็นด้วยสไตล์ไหม ด้วยเวลาไหม เราจะได้ลองเอามาทบทวนตัวเองเนาะ จนถึงสัปดาห์ที่ 4 ทีนี้เราต้องลองมานั่งทบทวนตัวเองดูแล้วว่า ระบบที่เราออกแบบไว้ แล้วเราทำตามเนี่ยเราทำตามได้ไหม ระหว่างเทรดเนี่ยมันมีความเครียดไหมเครียดมากไปหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในระดับที่เรายอมรับได้ เราเข้าใจระบบนั้นดีมากน้อยแค่ไหน มีอะไรที่เรายังดีไซน์แล้วมันหลวมๆอยู่ทำให้เราต้องเกิดการตัดสินใจหน้างานเยอะ และผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นยังไงบ้าง มันดีไหม มันแย่ไหม win rate เป็นยังไง Risk reward เป็นยังไง ถ้าเราลองทบทวนแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันยังไม่ค่อยดี ไม่ได้เหมาะกับตัวเอง เราทำใหม่ ลองระบบอื่น ลองวิธีการอื่น ให้เวลาตัวเองสักหน่อย 1 เดือนเนี่ยน่าจะพอรู้แล้วนะ ก็ไม่ได้สั้นไปไม่ได้ยาวไป เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ตัวเอง แล้วก็หาอันที่มันเหมาะสมที่สุดสำหรับเรา ยังไม่ต้องพูดถึง result มันเลยก็ได้ เอาแค่เหมาะก่อนหรือเปล่า 1 เดือนเนี่ยผมว่าใช้เวลาตรงเนี้ยลองหาตัวเองดูนะ และท้ายสุดนะครับการจะหาว่าระบบไหนมันเหมาะกับเราหรือเปล่า มันไม่ใช่แค่การ Copy แล้วเอามาทำตาม แต่มันคือการรู้จักตัวเองก่อนเสร็จแล้วค่อยจะไป Copy ใครมาไม่ว่ากัน แล้วเราค่อยมาดูซิว่าอันไหนเหมาะกับเรา อันไหนเป็นจุดแข็งที่เราสามารถสร้างเพิ่มเติมเข้าไปได้ อันไหนที่มันขัดกับนิสัยเราพยายามปรับเปลี่ยนมัน แล้วเขาบอกว่าเทรดเดอร์ที่จะเติบโตและพัฒนาได้ก็คือเขามีระบบที่เข้ากันกับตัวเขาเอง แล้วก็การพัฒนาต่อยอดจากจุดนั้นเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นเร็วมากๆเลย เพราะมันเป็นไปตามที่เราเป็นจริงๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นตัวเองชัดมากขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบแนวทางของช่องกดสมัครเป็น Membership ได้แล้วใต้คลิปเลยนะครับ ใครจะ Super Thanks กดไลค์กดแชร์ก็ขอบพระคุณมากๆเลย ถ้าใครสนใจ IC Market ลิงก์อยู่ใต้คลิปสมัครแล้วทักมาบอกผมเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you VDO สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ